เย่เย่เย่ตอนนี้โครงการของพวกเราก็เสร็จแล้วนะครับ ตามมาดูกันว่าในตึกเละบอยเนี่ยมีอะไรบ้าง เริ่มจากชั้นหนึ่งเลยพวกเราได้เปิดเป็นคาเฟ่ชื่อว่าร้านคาเฟ่อินนะครับ ใครหาที่ hang out non แอลกอฮอล์แล้วแล้วก็แม่ที่นี่ชิลสุดๆเลย ไม่ต้องออกไปไกลถึงนอกเมืองก็มีคาเฟ่ชิลๆกาแฟดีๆ บรรยากาศเป็นกันเองสไตล์ neighborhood ไว้คอยบริการอยู่นะครับ และพิเศษสำหรับท่านผู้ชมแค่บอกว่ามาจาก channel เละบอยก็จะได้รับส่วนลดไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ทุกเมนู โอ้โห บรรยากาศก็ดีแถมยังลดเยอะขนาดนี้ไม่มาไม่ได้แล้วปะครับ ต่อมาที่ชั้น สอง พวกเราเปิดเป็นตึกติววาดรูปนะครับ โอ้ว้าว บรรยากาศก็จะแตกต่างจากข้างล่างเลย แต่ก็เข้ากันได้อย่างลงตัวนะ ใครกำลังหาที่เรียนวาดรูปอยู่เนี่ยก็ไม่ควรพลาดมาเรียนกับเลออาร์ตสตูดิโอด้วยประการทั้งปวง เพราะพี่ติวของเราส่วนใหญ่ก็อยู่ในวัยแก่ชรา ประสบการณ์แก่กล้าพร้อมจะถ่ายทอดวิชาให้น้องๆ ทั้งการนำไปใช้สอบเข้ามหาวิทยาลัย หรือแม้กระทั่งจะเอาไปใช้ต่อยอดทำงานจริงต่อไปก็ได้หมด มาเรียนที่นี่นอกจากจะได้สาระความรู้ไปแล้วเนี่ยโอ้ความฮาขอให้บอกครับ
Okay.
ความสนุกสนานที่นี่เต็มเปี่ยมแน่นอน ขอให้แค่น้องๆตั้งใจเชื่อฟังผู้พี่ๆ ความสนุกความฮาไม่มีพักครับ ทั้งหมดทั้งมวลตอนนี้ตึกติวเลออาร์ตก็จัดโปรอยู่เช่นกัน ตอนนี้ถ้าน้องๆลงสมัคร หนึ่ง คอร์ส เรียน แปด ครั้งจากราคาปกติที่ สามพันหกร้อย บาท เราไม่ขายครับ ตอนนี้เราลดเหลือแค่ สามพันสองร้อย บาทเท่านั้น และพิเศษยิ่งกว่าถ้าลง สอง คอร์สหรือ สอง วิชาพร้อมกันที่ สิบหก ครั้งจากราคาปกติที่ เจ็ดพันสองร้อย บาท เราก็ไม่ขายครับ เพราะเราลดเหลือแค่ ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเอง โอ้โหลดหูตาแตกขนาดนี้ไม่ลงไม่ได้แล้วปะครับ แล้วที่นี่ก็ยังเป็นที่พำนักไว้ให้เราถ่ายคอนเทนต์ด้วยเช่นกันทั้งตึกโคตรจะครีเอทีฟขนาดนี้ จะมีที่ไหนทำได้แบบเราอีกเล่าก็ไม่มีแล้วครับ อยากจะมาเหรอ <laughs> ก็ไม่ยากครับดูตามแผนที่นี้ได้เลย ตึกติวของเราตั้งอยู่ที่ซอยสามเสนเก้าซอยเดียวกับวัดราชาธิวาสวิหาร ใกล้ๆโรงเรียนเซนคาเบียวนะครับ มีรถมาละครับ โอ้โห ที่จอดรถเหลือเฟือครับ จอดในวัดราชาธิวาสได้เลย อยากมาพบกับพวกเราตัวเป็นๆตอนมีชีวิตอยู่ก็แวะเวียนเข้ามาได้นะครับ พวกเรารอท่านผู้ชมอยู่จ้า ตอนนี้คือท่านผู้ชมน่าจะสามารถเอ้ยเอาไปประยุกต์ใช้ได้แล้ว จากกล่องสี่เหลี่ยมเราจะซอยยังไงให้มันกลายมาเป็น Furniture กลายมาเป็น product จะมี basic มาให้ดูอีกอันนึง หนึ่งจุด วี พี แต่ว่าทีเนี้ยผมจะไม่ได้ใช้ไม้บรรทัดขึ้นแล้ว เพราะว่าการใช้ไม้บรรทัดขึ้นเนี้ยมันทำให้งานมันช้า มันจะต้องอาศัยความรวดเร็วนิดหนึ่ง ดังนั้นการที่เราควบคุมด้วย freehand เนี้ยมันจะรวดเร็วกว่า อ้าวเดี๋ยวตามไปดูกันว่า ถ้าผมใช้ freehand ในการวาด product ภาพ perspective หนึ่งจุดจะออกมาเป็นยังไงชั้นหนังสือนะอ้าวตามไปดูอีกอันนึงไปครับ การวาดโต๊ะแบบเมื่อสักครู่เนี้ยมันใช้ไม้บรรทัดในการช่วยวัดมันก็ดีแหละ เพราะว่าเส้นที่มันได้ขึ้นมามันก็จะตรงมันก็จะดูเรียบร้อย แต่สิ่งที่มันเสียไปนั่นก็คือเรื่องเวลา แล้วก็ความรวดเร็วในการทำงาน ทีนี้บางคนก็อาจจะชอบลายเส้นที่มันแบบฟรีสไตล์หน่อย บางทีขีดเส้นตรงมันอาจจะต้องแบบยึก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 อะไรอย่างเงี้ยมันถึงจะแบบดูมีความ artist หรือเปล่า ถ้าเกิดคุณชอบงานในลักษณะที่มันรวดเร็ว ชอบเส้นที่มัน freeform การที่เราวาดรูปด้วย freehand หรือว่าการที่ไม่ได้ใช้ไม้บรรทัดในการขีดเส้นตรงเนี้ยมันก็ตอบโจทย์กับคุณ ซึ่งก็ตอบโจทย์กับผมด้วย ก็เลยจะเอาวิธีการวาด freehand เนี่ยลองมาสอนทุกคนดูอ่ะอันนี้ก็คือ ชั้นวางหนังสือโง่ๆเหมือนกันแต่ที่มันไม่โง่นั่นก็คือว่ามันมี prop อยู่เยอะมาก prop ในที่นี้ก็แบบตัวพวกหนังสือแฟ้มเฟิมถ้วยไหกระมังอะไรประมาณนี้ที่มันตั้งอยู่บนชั้นวางไอ้โครงตู้เนี่ยถ้าเกิดใช้ไม้บรรทัดในการวาดมันก็คงไม่ยากหรอกแต่ไอ้ prop เยอะๆพวกนี้ถ้าเกิดเราโอ้โหต้องแบบไปใช้ไม้บรรทัดกะระยะนู่นนี่นั่นมันก็อาจจะทำให้งานมันช้าได้ดังนั้นถ้าเกิดอยากวาดธีมนี้ให้มันเร็วแล้วก็ดูมีความเป็นลายเส้นของคุณเองก็อาจจะลองใช้ freehand หรือว่ามือเปล่าในการวาดดูอ่ะพูดเยอะแล้วอย่างแรกที่จะสร้างขึ้นมาก็คือเส้น เอช แอล ก็ใช้ freehand ไปเลยนะพยายามลากเส้นนอนให้มันตรงชื่อ ผมไม่ลากหมดแล้วกันลากเท่าที่จะใช้จุด วี พี อยู่กึ่งกลางเหมือนเดิมทีนี้เนี่ยก็มาดูว่าความกว้างของตัวตู้ตัวนี้เนี่ยมันควรจะต้องมีขนาดกว้างแค่ไหนผมก็กำหนดให้มันเลยว่าให้มันกว้างจากกึ่งกลางมาทางซ้ายประมาณนี้ ดังนั้นมันก็จะไปทางขวาเท่ากันปึ๊บโอ้เหมือนจะใหญ่ไปเล็กลงนิดนึง เอาเท่านี้ดีกว่าทีนี้ก็มาสังเกตว่ามันตั้งอยู่ในตำแหน่งไหนอันนี้ normal eye view แน่ๆเพราะมันเห็นทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างแต่จากอันนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าด้านบนมันจะเห็นแค่นิดหน่อยด้านล่างจะเห็นเยอะกว่าดังนั้นหมายความว่ากล่องนี้มันมีแนวโน้มอยู่ด้านใต้เส้น เอช แอล มากกว่าถ้าเกิดใครเรียน drawing จะสังเกตได้ว่าเส้นที่ผมใช้เนี่ยมันจะคล้ายๆกับเวลาเราเรียน drawing freehand เลยมันก็นำมาประยุกต์ใช้ในการวาดพวก product Furniture หรือว่าห้องหรือว่าตึกเพื่อที่ทำให้งานวาดของเราเนี่ยมันเร็วขึ้นเพราะว่ามันเป็นแค่งานสเก็ตไงต้องการความรวดเร็วอยู่แล้วบางทีถ้าเกิดแบบเราไม่ได้มีไม้บรรทัดเราก็สามารถสร้างโครงมันขึ้นมาได้อันนี้ก็แล้วแต่สไตล์คนว่าชอบเส้นในลักษณะไหนส่วนตัวผมเนี่ยชอบใช้เส้นในลักษณะนี้มากกว่าเพราะว่าเส้นมันฟรีกว่าอิสระมากกว่าเวลาผมจะทำ curve หรือว่าวาด product ที่มันยากกว่านี้เนี่ยมันก็วาดได้ง่ายกว่ายังไงคุณก็ควรจะต้องเรียนรู้ไว้ว่าถ้าเกิดคุณจะวาด product ที่มันยากขึ้นคุณควรจะต้องฝึกฝนวิธีการร่างโครงอย่างนี้ไว้อันนี้ผมก็ทำให้ดูเป็นตัวอย่างแต่ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ชินหรือว่าไม่ได้ชอบเส้นในลักษณะนี้เท่าไหร่คุณก็อาจจะไปเลือกใช้พวกไม้บรรทัดในการช่วยร่างเส้นแบบตัวโต๊ะก่อนหน้านี้ก็ได้อันนี้แล้วแต่นะครับแต่เดี๋ยวทีนี้ผมวาดให้เสร็จก่อนแล้วกันปึ๊บอ่ะยิงเข้ามาหาจุด วี พี คือถ้าเกิดว่าคุณทำไปบ่อยๆเนี่ยมือคุณมันก็จะนิ่งเองอย่างลายเส้นของผมจะเห็นได้ว่ามันค่อนข้างขยึกขยักใช่ไหมแต่แบบบางทีลายเส้นของเพื่อนผมอย่างเงี้ยถึงแม้เขาจะวาดแบบ freehand ก็ตามแต่เส้นเขาจะตรงกว่าอันนี้มันก็แล้วแต่ลักษณะเส้นของแต่ละคนมันก็จะทำให้งานของคุณเนี่ยมันมีเอกลักษณ์มีความเป็นตัวตนคุณใส่เข้าไปในงานด้วยก็เป็นสิ่งที่ดีไปอีกอย่างทีนี้มันต้องแบ่งชั้นมีกี่รูหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกรู อ่ะพวกนี้ก็จะเป็นแกนของชั้นวางหกชั้นมันก็จะดูเท่าๆกันทีนี้ก็มาใส่ความลึกดูว่ามันลึกประมาณไหนเหมือนกันครับกะด้วยระยะสายตาเออผมอาจจะเริ่มจากชั้นบนก่อนเห็นชั้นบนมันน่าจะลึกประมาณนี้แคบๆนิดนึงสิ่งสำคัญของการทำ freehand ก็คือยังไงคุณก็ควรลากเส้นตรงให้มันตรงอะตรงในที่นี้หมายความว่าถึงเส้นมันจะขยิกขยักขยิกขยักแต่ถ้าเกิดแนวนอนคุณก็ต้องศูนย์องศาแนวตั้งก็ต้องเก้าสิบองศาแบบไม่ได้แบบเอียงมาอย่างเงี้ยถ้าเกิดใครเรียน drawing มาเนี้ยก็น่าจะเข้าใจความหมายของคำว่า freehand นะเดี๋ยว drawing ผมว่า น่าจะสอนหลังจากที่สอนภาพ Perspective จบนี่แหละ รอติดตามพื้นฐาน
Okay.
Drawing อยู่ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันไปก่อนนะครับ ก็ดูไว้เป็นความรู้ประดับบารมีไว้เอาละความลึกก็ประมาณนี้ ทีนี้ก็ด้านหลังเนี่ยมันจะมีโครงไม้อยู่ตรงกลางเห็นปะอันนั้นมันคงไว้สำหรับรองรับน้ำหนักของตู้แหละ ก็วาดขึ้นมา ทีนี้ก็มาใส่ชั้นวางแต่ละชั้นและชั้นวางด้านล่างสุด พอเส้นมันเริ่มเยอะเนี่ยเราก็อย่าไปงงกับเส้นตัวเองซะก่อนนะในเมื่อมันเป็นลายเส้นเราก็ควรจะควบคุมให้ให้ได้ไม่ใช่เฮียวาดวาดไปเอ้าเฮียวาดถึงไหนแล้ววันนี้งงตัวเองแต่ channel นี้ไม่รีบครับค่อยๆฝึกๆไปเออสำหรับน้องๆที่ไม่ได้มีโอกาสที่จะมาเรียนที่ตึกหรืออะไรอย่างนี้นะครับแล้วอยากจะลองฝึกวาดดูเองแต่ว่าไม่ไม่ได้มีแบบอย่างอื่นให้ดูเพิ่มเติมเนี่ยพี่แนะนำว่าให้เข้าเว็บ Pinterest แล้วก็ลอง search ว่า Product Perspective หนึ่ง วี พี แล้วก็ลองเลือกรูปง่ายๆมามาลองวาดกันดูเพราะวิธีการทุกอย่างเนี่ยก็จะเหมือนกับที่พี่สอนนี่แหละเพียงแต่ว่าเราต้องการแบบเพิ่มเติมในการที่จะช่วยทำให้เราทำงานหลากหลายขึ้นลองเลือก
Okay.
Furniture มาหลายๆรูปแบบแล้วลองวาดดูถ้าเกิดอยากลองวาด สองจุด วี พี ซึ่งเดี๋ยวจะทำต่อจากนี้ให้ดูนี่แหละก็เขียนว่า สอง วี พี น้องๆก็น่าจะดูกันออกนะว่าอันไหน หนึ่งจุดสอง จุดอยากวาดแบบง่ายๆก่อนก็ลองดูว่าเอออันไหนแบบมันเป็นโครงสี่เหลี่ยมๆแบบที่พี่ทำอยู่เนี่ยแต่ถ้าเกิดเอ้ยเจาะกล่องสี่เหลี่ยมเบื่อแล้วอยากจะลอง freeform ก็ลองทำดูเดี๋ยวยังไงพี่ก็ทำคลิปออกมาสอนนี่แหละแต่ว่าอาจจะไม่ใช่เร็วๆนี้นะครับเพราะว่ามันน่าจะไปอยู่ในขั้น advance และอยากจะปูพื้นฐาน basic ทั้งหมดเนี่ยให้ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนทุกภาควิชานะครับอ้าวพูดไปพูดมาวาดเสร็จแล้วนะโครงรวมๆของมันตรงนี้ก็แถวเดียวกันกับชั้นนี้อันนี้ก็คือวิธีการเช็คความละเอียดรอบคอบของงานเราชั้นนี้มันก็จะเท่ากับชั้นนี้พอดีอันนี้ถ้าเกิดว่าใครขี้เกียจวาด prop ก็คือพวกของตกแต่งก็อาจจะใส่เส้นจริงเลยก็ได้แต่ทีนี้ในเมื่อผมเป็นคนสอนนะครับผมก็ต้องโชว์เทพนิดนึงดังนั้นก็จะใส่ prop ลงไปด้วยนะข้างบนมันก็เป็นหนังสือ ง่ายๆเหลี่ยมๆปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะทีนี้ก็มาเป็นขวดถ้าเกิดใครเรียนพื้นฐาน drawing อยู่เนี่ยก็น่าจะวาดกันได้โครงขวดมันขึ้นมายังไงเนี่ยอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดไปใช้ไม้บรรทัดนะยุ่งยากเกินถ้าเกิดเราขึ้น freehand มาเลยมันก็จะง่ายๆอย่างนี้แต่ข้อจำกัดของมันก็คือว่าถ้าเกิดเรายังไม่ชำนาญการกะระยะมันอาจจะทำให้สเกลมันดูเพี้ยนไปจากเดิมได้ตอนต้นคลิปผมถึงบอกไว้ไงว่าไอ้ที่ผมกำลังจะวาดเนี้ยผมชัวร์แล้วว่าผมสามารถกะสเกลได้เองไม่น่าจะเพี้ยนไปจากของเดิมมากแต่สำหรับคนที่ยังไม่ชินก็ต้องฝึกเพราะมันจะทำให้การทำงานของคุณมันเร็วขึ้นถ้าเกิดว่าคุณมัวไปแต่ใช้ไม้สเกลวัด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 ทุกอย่างมันก็จะไม่ได้เรียกว่า quick sketch แหละ quick sketch มันต้องไวๆสามารถกะระยะด้วยสายตาตัวเองได้ดีระดับหนึ่งคือไม่ได้เพี้ยนมากเกินไปมันเพี้ยนแหละเหมือนสมองผมเนี่ยแต่มันเพี้ยนไม่มากจนแบบดูแล้วโอ้โหแตกต่างจากของเดิมเยอะพวก prop ที่ผมเลือกมาเนี่ยก็จะเลือกมาแต่อันที่ง่ายๆคิดว่าทุกคนดูแล้วน่าจะเอาไปทำกันได้นะ ตอนนี้ผมก็ร่างโครงรวมๆเสร็จแล้ว จะเห็นได้ว่าการใช้เส้น freeform เนี่ยมันก็ช่วยทำให้เส้นของเรามันดูออร์แกนิกดูธรรมชาติมากขึ้น แต่ข้อดีของการใช้ไม้บรรทัดช่วยเส้นมันก็จะดูเรียบร้อยมากขึ้น ผมไม่ได้บอกว่าอันไหนมันดีกว่ากัน อันนี้แล้วแต่ความชอบ แล้วก็แล้วแต่ละงานของแต่ละคนที่จะไปทำผมเอาตัวอย่างมาแสดงให้ดูสองรูปแบบอ่ะก็ลองไปเลือกใช้กันดูนะครับ ตอนนี้เราก็น่าจะรู้วิธีการเอากล่องสี่เหลี่ยมโง่ๆแบบ หนึ่งจุด วี พี เนี่ยไปประยุกต์ใช้แล้วว่าการซอยช่องซอยเพื่อให้เกิดอะไร ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็นอย่างที่คุณเห็นกลายเป็น product โต๊ะได้ชั้นวางของได้แล้วก็ได้อีกหลายๆอย่างแต่ detail มันก็จะมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเป็นเก้าอี้ก็ได้เป็นเตียงก็ได้แต่อันนั้นก็อาจจะไม่ได้ใช้แค่กล่องเหลี่ยมๆและอาจจะต้องมีการเอียงบ้างนิดหน่อยอันนั้นเดี๋ยวค่อยมาว่ากันแต่สิ่งที่เราจะพูดต่อจากนี้ก็คือถ้าเกิดว่ามันเป็นกล่องโง่ๆแบบภาพ Perspective สองจุด วี พี จะซอยออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปดูต่อจากนี้แต่ตอนนี้เนี่ยผมขอเก็บรายละเอียดเส้นจริงของภาพนี้ให้เสร็จก่อนเสร็จออกมาแล้วจะดูดีไหมมันก็ต้องดูดีอยู่แล้วโต๊ะเมื่อกี้ยังดูดีเลยตัวนี้จะไม่ดูดีได้ไงอันนี้ผมถนัดกว่าด้วยเอาตามไปดูดิไป และนี่คือเสียงตามสายมาบอกท่านผู้ชมว่า อ้าวขึ้นโครง Furniture Perspective สองจุด วี พี เนี่ยไว้ต่อกัน อี พี หน้านะครับ ใครรออยู่ลงเร็วแน่นอนเพราะตัดพร้อมกับ อี พี นี้แหละแต่ว่า อี พี นี้เนี่ยโอ้โหชักยาวไปแล้วนะยกยอดยกยอดไปต่อกัน อี พี หน้านะจ๊ะใครไม่อยากพลาดสาระความรู้จากช่องของเราก็กดกระดิ่งเอาไว้ YouTube ก็จะได้แจ้งเตือนทุกครั้งที่คลิปของพวกเราลงนะครับ แล้วก็ถ้าอยากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราก็สามารถทำได้ง่ายๆนะครับไม่เสียตังค์โดยการช่วยกันกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับพวกเราเยอะๆด้วยนะสำหรับ อี พี นี้ก็ขอตัวลากันไปด้วย Speed Drawing ของชั้นวางหนังสือนี้แล้วกันเป็นไงล่ะสวยไหมล่ะฮอฟไปก่อนแล้วครับคุณผู้ชมสวัสดีครับ